Only took one look and I was falling. I knew it from the moment that I saw. Ocean eyes so deep that I could fall in. I didn't care about all.
นี้นะคะก็มากินอาหารเช้านะคะที่ ไร่รักคาเฟ่อ่าที่โรงแรมบ้านท่อนะคะ โรงแรมบ้านท่อเนี่ยก็จะอยู่ใน เอ่อไร่รัก เออเล่าให้ฟังเรื่องห้องพักที่นี่นิดนึง ต้องบอกว่าห้องพักที่เนี่ยเป็น สไตล์ดีกว่าแปลกใหม่คือใช้ท่อมาทำเป็นห้องพัก เดี๋ยวจะพาไปดูว่าแบบเฮ้ยมันเป็นไอเดียที่แบบ ไอเดียเจ๋งดีนะ เป็นแบบมินิมอลมากก็คือเป็นท่อภายในห้องก็แบบไม่ได้ตกแต่งอะไรมากมาย แต่ก็น่าอยู่เนาะน่าอยู่สบายสบายอะไรอย่างนี้วิวด้านหน้าก็จะเป็นแบบมีบึงนะคะ มีบึงแล้วก็มีมุมไว้ถ่ายรูปด้วย ส่วนภายใน ที่พักเนี่ยอย่างที่บอกก็จะมีคาเฟ่สำหรับบางคนก็ที่ไม่ได้มาพักก็มาถ่ายรูปมากินกาแฟได้นะคะ เดี๋ยวขอกินก่อนนะคะ เดี๋ยวจะพาไปดูว่า ที่พักที่เนี่ยโรงแรมบ้านท่อเนี่ย จะเก๋แค่ไหน ไปดูกันค่ะ ภายในไร่รักคาเฟ่นะคะ มุมนี้นะคะก็เป็นอีกมุมหนึ่งซึ่งเป็นบึงแล้วก็มีที่ถ่ายรูปใช่ไหมไว้สำหรับจัดฉากไว้ถ่ายรูปด้วยนะคะ
หันมานี่หน่อย
ค่ะ ตรงนี้นะคะก็เป็นทางเข้าของที่พักนะคะ ต้องบอกว่าที่นี่เนี่ยดีมากอย่างหนึ่งเหมาะในช่วง New Normal มาก ต้องบอกว่าการเช็คอินเนี่ยไม่ต้องลงจากรถเลยนะคะนี่ค่ะนะเวลาจะเข้าเช็คอินนะก็ขับรถเข้ามาทางนี้เลย แล้วก็สามารถเช็คอินได้เลยนะคะ ไปค่ะเดี๋ยวเราไปดูกันข้างในสำหรับคนที่เช็คอินเสร็จแล้วนะคะ ก็เข้าไปด้านในได้ด้านในได้เลยไปขับรถเข้าไปนะคะ ไปถึงหน้าห้องพักของตัวเองเลยค่ะ หรือว่าบางคนเนี่ยที่แบบว่าไม่อยากจะเข้าเอ่อไปจอดรถตรงนั้นก็สามารถจอดด้านหน้าได้เหมือนกันนะคะ เข้าไปค่ะ ไปค่ะ แล้วก็ตอนนี้นะคะเมเปิลก็อยู่กับเจ้าของบ้านท่อพี่ไดนั่นเอง สวัสดีค่ะอ่าเมเปิลอยากรู้นิดนึงค่ะว่า คือแบบเขาเรียกได้ inspiration ได้ไอเดียในการแบบสร้างที่นี่คือพี่ไดมีไอเดียมาจากอะไร เพราะว่าอย่างที่บอกมันเก๋มากโรงแรมมันเก๋จริง
ค่ะก็อันนี้นะคะที่บ้านท่อเนี่ยก็คือเริ่มต้นจากเมื่อปีที่แล้ว
ๆค่ะ
ก็ด้วยสาเหตุโควิด เราก็เลยบอกว่าเอ้ยพื้นที่เราเนี่ยเป็นพื้นที่โปร่งโล่ง
ค่ะ
แล้วก็มีต้นไม้เยอะ
มีต้นไม้เยอะจริงๆอ่า
ใช่เราก็เลยบอกว่าเออถ้าลูกค้าที่แบบอยากจะมาแบบพักผ่อนหรือว่าอะไร
ค่ะ อืม
คือแบบหนีจากโควิดอะไรอย่างเงี้ยค่ะก็เลยสามารถที่จะมาพักได้อะไร
อ่า มาพักได้ก็ดีนะ
ใช่
เพราะว่าอย่างที่บอกอะค่ะ บ้านแต่ละหลังเนี่ยมันก็จะห่างกันมันห่างกั่นเหมาะกับยุคเอ่อ
มันก็ห่างกันใช
New Normal จริงๆ
ค่ะ
แล้วที่นี่มีทั้งหมดกี่ห้องคะ
มีทั้งหมด สิบเจ็ด ห้องค่ะ สิบเจ็ดห้องใช่ค่ะคือห้องแต่ละห้องเนี่ยก็จะเหมือนกัน
มีสิบเจ็ดห้อง
แต่ว่าแค่จะมีจะมีโซนก็คือจะเป็นวิวสวนกับวิวบึงแค่นั้นเองค่ะ
ค่ะ ค่ะ อ๋อวิวสวนกับวิวบึง
ใช่
แล้วเรื่องของราคาล่ะคะ
ราคาตอนนี้เอ่อถ้าเป็นวันเอ่อวันธรรมดาจะอยู่ที่ เก้าร้อย กับ พันสองร้อย
อืม
แต่ถ้าเป็นวันศุกร์เสาร์เนี่ยจะอยู่ที่ พันสองร้อย กับ พันสี่ร้อย แล้วก็ตอนนี้เรายังมีโปรโมชั่นอีก
ดีมากอ่าโปรโมชั่นอะไรคะ
เอ่อวันธรรมดา แปดร้อยเก้าสิบ
ค่ะ
รวมอาหารเช้า
เฮ้ย ราคาดีค่ะ ทุกคนสองคนไหมคะ
ใช่สองคนสอง
อุ๊ย ราคาดีมาก แปดร้อยเก้าสิบ
ค่ะสนใจแล้วก็สอบถามมาในเพจก็ได้ค่ะ
อืม
ชื่อเพจว่า The Circle House
The Second House นะคะ ก็บ้านท่อนั่นเอง
บ้านทอด
ยังไงลองติดต่อดูนะคะ ก็อย่างที่บอกราคาน่ารักบรรยากาศดีกิจกรรมก็มีเจ้าของสวยด้วยนะคะยังไงติดตามด้วยนะคะ
ขอบคุณค่ะ
เห็นไหมเขาก็จะมีแบบว่าที่นั่งให้เลือกหลายโซนอย่างที่บอกก็คือเป็นโซนสีส้มตรงนี้ที่มีแบบเป็นเบาะใช่ไหมคะแล้วก็มีเป็นซุ้มแล้วก็มีที่ติดกับติดกับแม่น้ำแควแคว <laughs> เดี๋ยวเราไปดูกันค่ะว่าอาหารข้างในจะเป็นอะไรไปดูกันค่ะ ค่ะ ตอนนี้นะคะเราก็มาทานข้าวเย็นกันที่หาดชื่นฤดีนะคะ ก็จริงๆมันไม่ใช่หาดนะ มันเหมือนเป็นแบบ มันเป็นเหมือนแบบ
น้ำขวดเท่าไหร่
คล้ายๆตลาดใช่ไหม ก็ไม่เชิงตลาดอะเออก็คือเป็นสถานที่กินข้าวนี่แหละตอนเย็นนะคะ บรรยากาศดี วันนี้เราก็มากินหมูกระทะกันนะคะ จริงๆในบริเวณตรงเนี้ยมันมีเยอะมากเลย ไม่ว่าจะเป็นแบบ ส้มตำ
ของทอดกินเล่นข้าว
สเต็กของกินเล่น
ยำ
ยำเยิมอะไรอย่างเงี้ยมีเยอะมาก แล้วก็ ที่สำคัญนะคะ ตรงนี้มี สำหรับใครที่แบบว่าเหนื่อยๆเนาะ
มีทำเล็บ
ไปนู่นนี่นั่นมาก็จะมี
มีนวด มีเสริมสวย
เฮ้ยมีที่มีเสริมสวยมีทำเล็บด้วย แล้วก็มีร้านนวดด้วยนะคะ แล้วก็ ยังติดริมแม่น้ำก็จะมีหลายโซน ติดริมแม่น้ำแม่น้ำแควนะ แล้วก็มีหลายโซนให้เลือกนั่งด้วยเดี๋ยว ก็เหนื่อยแล้วใช่ไหมก็ต้องมาหาอะไรกินกันนิดนึง ไปแล้วค่ะ ยังไงก็ฝากกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe แล้วก็กดกระดิ่งให้เมเปิลด้วยนะคะ